คุณแม่ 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 ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านและ เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองนะคะผ่านไปแล้วสองคลิปค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สามค่ะ ค่ะคุณแม่หยิบยกขึ้นเลยค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะคลิปที่สามนี้นะคะ ค่ะเป็นผ้าคัดเกรดค่ะแปดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าคัดเกรดค่ะผ้ามือสองค่ะทอแบบโบราณนะคะแบบเก่าแบบโบราณค่ะ ของเก่าของโบราณค่ะ ลายประตูวังนะคะส่วนมากทางโน้นชอบลายประตูไอ ลายบายสีค่ะ เป็นสีม่วงนะคะราคาแปดร้อยบาทค่ะผ้าคัดเกรดค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะผ้ามือสองคัดเกรดค่ะ นี่ก็มือสองนะคะผ้าคัดเกรดนะคะราคาแปดร้อยบาทค่ะความยาวมาตรฐานไม่มีตำหนินะคะ ค่ะผ้าไม่มีตำหนิค่ะผ้าคัดเกรดค่ะ เป็นผ้าคัดเกรดค่ะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะผ้าผืนนี้นะคะคลิปนี้ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะแปดร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าคัดเกรดนะคะ ค่ะผ้าคัดเกรดค่ะ คุณยายเดินเข้าแล้วมันสีมันเปลี่ยนอ่ะคุณยายไม่ต้องเดินเข้าพอดีคุณยายดูภาพแล้วสีมันจะเปลี่ยน ค่ะเป็นผ้าคัดเกรดราคาแปดร้อยบาทนะคะลายน้ำไหลค่ะ น้ำไหลเลี้ยวเที่ยวบุญค่ะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะพวกนี้จะ ความยาวมาตรฐานกว้างมาตรฐานอยู่นะคะผ้าคัดเกรดพวกนี้ค่ะ ค่ะเก้าสิบ เก้าสิบห้าอย่างนี้ค่ะก็คือมาตรฐานอยู่นะคะ เก้าสิบ เก้าสิบห้าคนอ้วนนะคะผืนนี้ก็เต็มสองเมตรอยู่นะคะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะแปดร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าไหมมือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะแปดร้อยบาทนะคะเป็นผ้าคัดเกรดค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทนะคะผ้าคัดเกรดนะคะเป็นมือสองไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ไม่มีตำหนินะคะคัดเกรดสภาพใหม่นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะผ้ามือสองคัดเกรดค่ะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ คัดเกรดแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะเป็นผ้าคัดเกรดค่ะ แปดร้อยบาทค่ะราคาแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะความยาวมาตรฐานนะคะความยาวได้ความกว้างก็ได้นะคะผ้าคัดเกรดนี่ค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทนะคะเป็นผ้าคัดเกรดค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ คัดเกรดค่ะ สภาพใหม่สภาพดีนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะสภาพดีนะคะ ค่ะคัดเกรดไม่มีตำหนินะคะรอยขูดเกิดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆก็ขออภัยกันนะคะ เพราะว่าเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะเป็นผ้าคัดเกรดค่ะราคาแปดร้อยบาทนะคะมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ เป็นราคาผ้าคัดเกรดนะคะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ เพราะว่าคุณยายให้ความสะดวกทางไลน์ค่ะ ค่ะคุณไหนท่านยังไม่แอดไลน์กับคุณยายคุณยายก็ให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ ค่ะถ้าแอดไลน์แล้วก็กดติดตามกดแชร์นะคะให้คุณยายด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะราคาแปดร้อยบาทนะคะผ้าคัดเกรดนะคะสภาพใหม่สภาพดีค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะผ้าพวกนี้ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะในราคาผ้าคัดเกรดแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะลูกค้าที่ทักคุณยายมานะคะ ค่ะให้บอกราคามาด้วยค่ะผ้าของคุณยายมันมีหลายราคามันมีหลายราคามีหลายคลิปค่ะ ให้ลูกค้ากำกับราคามาด้วยนะคะ ค่ะบางท่านก็ทักแต่หมายเลขมาค่ะแต่มันมีหลายราคาค่ะ ราคาห้าร้อยราคาเจ็ดร้อยราคาแปดร้อยบาทก็ว่ากันไปค่ะ ค่ะผ้าคัดเกรดค่ะราคาแปดร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะคัดเกรดค่ะ แปดร้อยบาทค่ะคุณยายส่งภาพผ้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะภาพนิ่งนะคะ ค่ะคุณยายตัดต่อภาพไม่เป็นนะคะรู้แต่ลุยอย่างเดียวค่ะ ขึ้นเวทีแล้วก็ลุยเลยค่ะจนหนังม้วนเดียวจบเลยค่ะ ค่ะอย่าเพิ่งเบื่อคุณยายอย่าเพิ่งหมุนคลื่นจากคุณยายไปนะคะ รักคุณยายนานๆค่ะคุณยายมีของสวยงามฝากพี่น้องชาวไทยและ เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทนะคะคลิปนี้ค่ะ ค่ะของเก่าของโบราณจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละค่ะ ค่ะทอแบบเก่าแบบโบราณนะคะท่านทอแบบโบราณค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะสดใสโดดเด่นสีแดงนะคะ ค่ะเห็นไหมลายชัดเจนมากเลยค่ะของเก่าของโบราณนี่ค่ะ ท่านจะทำลายแบบนี้แหละค่ะ ลายชัดเจนค่ะโดดเด่นมากค่ะนิ่มค่ะ แปดร้อยบาทนะคะ ของเก่าของโบราณค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ แปดร้อยบาทนะคะเนื้อหนามากค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะมีน้ำหนักมากนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะคลิปนี้นะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะแปดร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ นิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะไหมโบราณนะคะของเก่าของโบราณค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมมือสองค่ะของเก่าของโบราณนะคะ สวยงามมากค่ะ ของเก่าของโบราณนะคะ ราคาแปดร้อยบาทผ้าคัดเกรดค่ะ ผ้าคัดเกรดนะคะแปดร้อยบาทค่ะ ของเก่าของโบราณค่ะ สวยงามมากค่ะ คัดเกรดนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผืนใหญ่ผืนกว้างอยู่ค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนี่ค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ เขียวเหนียวซับนะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ผ้านิ่มมากค่ะ เอาไปตัดเสื้อก็สวยตัดกระโปรงก็งามนะคะ แล้วแต่ท่านจะเหมาะสมของคุณแม่บ้านนะคะ ค่ะเหมาะสมทำแบบไหนก็ ค่ะตามความสะดวกของท่านนะคะ ค่ะผ้าไหมมือสองเนี่ยค่ะ ไปนุ่งเลยก็ได้นะคะ ไปเป็นผ้านุ่งเลยก็สวยค่ะ ผ้าไหมนี่จะใส่เย็นนะคะ นิ่มค่ะ ใส่เย็นมากค่ะ ค่ะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะหมายเลขสิบเอ็ดนี่ค่ะก็ เงามากค่ะนี่ค่ะมันขึ้นเงาสะท้อนมากเลยค่ะผ้าบานห้าวาผ่าเหลื่อมดีค่ะผ่างามผ่าเหลื่อมผ่าไหมเหลื่อมยุบยุบหยาบหยาบพนาคนโบราณพนา ค่ะเลื่อมดีค่ะเป็นเงามากค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ ค่ะสภาพใหม่สภาพดีนะคะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะเงามากค่ะ คุณยายก็ไม่เคยได้ใส่นะคะผ้าแบบนี้ค่ะ ค่ะท่านพอตัดสีกันมันก็เลยขึ้นเงามากเหมือนสีระกำทองค่ะสวยค่ะ นิ่มมากค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยค่ะ เป็นผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ผ้าผืนนี้ก็แปลกๆนะคะเงามากค่ะ คุณยายไว้ใส่ตัดสะบ้อเงาขนาดนี้สวยค่ะ ค่ะนี่ก็เชียงล่างเชียงบนเป็นสีแดงเขาเรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะสวยมากค่ะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบค่ะ เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงเขาเรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนที่นั่งดูคุณยายอยู่ทักคุณยายมาค่ะ add ไลน์เข้าหาคุณยายนะคะ ท่านไหนยังไม่ได้ add ไลน์เข้าหาคุณยายถ้าทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้ค่ะ คุณยายจะรับเป็นเพื่อนนะคะพอรับเป็นเพื่อนกันแล้วคุณยายส่งภาพผ้าให้ดูทางไลน์ได้นะคะ ถ้าเบอร์โทรคุยกันได้ค่ะแต่เราไม่เห็นลายผ้าถุงนะคะ ต้อง add ไลน์นะคะ มันถึงเห็นลายผ้าถุงค่ะ เป็นลายอะไรนี่ลายไก่เพราะเนี่ยคุณยายยังมองไม่รู้นะคะ คุณตาเก็บพับอย่างเดียวค่ะ ค่ะซื้อแล้วคุณยายจะพับใส่ถุงเลยค่ะ เป็นตัวอะไรนี่คุณยายยังไม่ไม่ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนหนามากค่ะ สภาพหนาสภาพใหม่สภาพดีนะคะแปดร้อยบาทค่ะ เขียวเหนียวซับค่ะหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะสวยค่ะใหม่ค่ะสภาพดีสภาพใหม่นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะความมาตรฐานค่ะ ค่ะความสวยของเขาอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะให้ความสะดวกทางไลน์ค่ะ ส่งภาพผ้าให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวยค่ะเขียวเหนียวซับค่ะ ไม่มีตำหนินะผ้าคัดเกรดนะคะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะผ้าคัดเกรดค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะผ้าคัดเกรดนะคะ นี่ก็แปดร้อยบาทนะคะ เป็นลายเรือหงส์ค่ะ เชียงล่างเชียงบนเป็นสีแดงค่ะ ก็เรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะทักคุณยายมาได้นะคะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ขึ้นคัดขึ้นคลิปผ้ามือสองนะคะ แม่บวรลักษณ์ขึ้นคลิปผ้ามือสองค่ะวันนี้ค่ะ ลูกค้าที่ถามหาคุณยายอยู่ที่ว่าคุณยายวันไหนจะขึ้นคลิปผ้ามือสองนะคะทำคลิปผ้ามือสองวันนี้ทำแล้วนะคะ ค่ะลูกค้าดูให้ทันนะคะ ให้กดติดตามค่ะกดติดตามคุณยายนะคะเวลาคุณยายทำคลิปแล้วก็จะได้ จะได้เห็นคุณยายเร็วๆจะได้ทันเพื่อนนะคะ ค่ะกดติดตามนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านค่ะ แปดร้อยบาทนะคะสวยงามมากค่ะลายเรือหงส์นี่ค่ะเนื้อผ้ามีน้ำหนักนะคะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ นี่ก็แปดร้อยบาทนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะแปดร้อยบาทค่ะ สภาพใหม่สภาพดีนะคะยังไม่ได้ใช้งานในผ้าผืนนี้ค่ะ แปดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะผ้าคัดเกรดค่ะ แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นไหมมือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ อันนี้ก็แปดร้อยบาทนะคะ สวยค่ะไหมมือสองค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ แปดร้อยบาทวันนี้สวยงามมากค่ะนี่ก็แปดร้อยบาทนะคะ สวยงามมากค่ะแปดร้อยบาทค่ะ วันนี้บุญยายไม่มีผ้าเก้าร้อยนะคะให้แต่แปดร้อยค่ะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนนะคะสีน้ำเงินโดดเด่นมากค่ะ สภาพใหม่ค่ะแปดร้อยบาทค่ะสภาพใหม่นะคะ แปดร้อยบาทค่ะ ผ้ามือสองค่ะแปดร้อยบาทค่ะเป็นสภาพสภาพใหม่นะคะสภาพดีมากค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะราคาแปดร้อยบาทนะคะ สวยค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะวันนี้ขึ้นผ้าไหมมือสองสวยงามมากค่ะแปดร้อยบาทเนี่ยค่ะสวยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะลาย ลายใบสีค่ะสีโดดเด่นมากค่ะอยู่ในสภาพดีมากนะคะ ค่ะผ้าคัดเกรดค่ะไม่มีตำหนินะคะผ้าคัดเกรดค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะผ้าคัดเกรดค่ะ สวยค่ะผ้าคัดเกรดนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะผ้าแปดร้อยบาทสวยค่ะสวยมากค่ะ ผ้าผืนนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะคะแปดร้อยบาทนะคะคุณยายได้มาเบาคุณยายก็ไปเบาๆนะคะ ค่ะผ้าอันนี้ไหมเก่าเก็บโบราณนะคะยังไม่ได้ใช้งานค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นผ้าใหม่ยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ทอแบบโบราณอยู่นะคะ ค่ะอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะผ้ายังไม่ได้ใช้งานนะคะแต่คุณยาย เบามากค่ะ คุณยายหายากลำบากอยู่นะคะแต่คุณยายไปแบบเบาๆค่ะ ค่ะผ้าไหมมือสองค่ะสวยทนสวยนานนะคะ ค่ะเป็นผ้าคัดเกรดค่ะไหม เป็นของเก่าเก่าเก็บโบราณนะคะผืนนี้นะคะ ยังไม่ได้ใช้งานค่ะแปดร้อยบาทค่ะปกติจะ เก้าร้อยและพันหนึ่งนะคะแต่คุณยายได้มาเบาค่ะ ค่ะ ถ้าราคาแพงสูงมากคุณยายก็ไม่ซื้อนะคะเก่าเก็บโบราณค่ะคุณยายจะซื้อแบบเบาๆนะคะ แล้วก็มาปล่อยให้พี่น้องชาวไทยและ เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านแบบเบาๆนะคะ ไปเบามาเบานะคะ ค่ะนี่ก็แปดร้อยบาทนะคะ คลิปนี้แปดร้อยบาทค่ะสวยงามมากค่ะ เป็นผ้าคัดเกรดนะคะ ราคาแปดร้อยบาทมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองแม่บวรลักษณ์นะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นสีม่วงค่ะสวยค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะผ้าไหมมือสองผ้าคัดเกรดนะคะ สีม่วงค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาผ้าคัดเกรดนะคะราคาแปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ นี่ก็แดงนะคะสวยสดใสมากค่ะใหม่ค่ะสภาพใหม่สภาพดีนะคะ แปดร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าคัดเกรดไม่มีตำหนินะคะมือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ รุ่นคัดเกรดนะคะราคาแปดร้อยบาทค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทนะคะผ้าคัดเกรดนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ติดตามคุณยายค่ะที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะสุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะวันนี้ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านรวยๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ